ถ้าวินาทีเดียว สามารถพาพ่อที่มองไม่เห็น ให้พบลูกชายที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อน คุณจะเชื่อไหมว่า ความจริงทั้งหมดถูกซ่อนไว้หลังเสียงร้องของเด็กวัยห้าขวบ และวันนี้ ความลับที่ถูกซ่อนมาหลายปีกำลังจะระเบิดกลางห้องประชุม จนไม่มีใครหนีได้อีกต่อไป เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นชะตาที่พลิกทั้งชีวิตของ CEO ตาบอด ในเวลาแค่สามวินาทีที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เรื่องบุลักนา CEO ไทยลังเกินเอ็นจีเด็กอายุห้าขวบในสามวินาที และเขาคือลูกของเขา แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดเข้ามาตรงหน้าต่าง ทำให้ความมืดในดวงตาของเขายิ่งรู้สึกหนัก อากาศในโถงตึกออฟฟิศเย็นจัด เหมือนจะกัดผิวของเขา เสียงก้าวเท้าของพนักงานก้องไปรอบด้าน แต่เขาแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร มือของเขาสั่นเล็กน้อย เพราะไม้เท้าสำหรับคนตาบอดเหมือนจะไม่มั่นคง พื้นเรียบเย็นเฉียบ สั่นสะเทือนทุกครั้งที่ไม้เท้ากระทบลง เขาค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้า แต่ปลายเท้าสะดุดกับขอบพรม ร่างกายเอนลง ลมหายใจสะดุด ในเสี้ยววินาที เขารู้สึกว่าตนเองกำลังจะล้มลงกับพื้นแข็ง แต่แล้ว มือเล็กๆมือหนึ่ง นุ่มกุนกลับยื่นมารับแขนของเขาไว้ทันที รวดเร็ว แม่นยำ ภายในสามวินาทีจังหวะเดียว เขาชะงัก หัวใจเต้นแรง ฝ่ามือเล็กของเด็กน้อยจับแขนเขาแน่น ไม่มีความลังเล ไม่มีความกลัว กลิ่นแป้งเด็กอ่อนๆลอยมากับลมหายใจเบาๆ ราวกับเด็กคนนี้เพิ่งวิ่งมา ลุงไม่เป็นอะไรนะ เสียงใสเล็กดังขึ้น ชัด อบอุ่น แต่สั่นเหมือนกำลังตื่นเต้น เขานิ่ง ร่างกายแข็งค้าง หัวใจเต้นหนักจนรู้สึกได้แม้ในความมืด เพราะเสียงนี้ เสียงนี้คุ้นเหลือเกิน เหมือนเสียงหนึ่งที่เขาได้ยินในความฝันทุกคืน เสียงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินในชีวิตจริงอีก หนูเห็นลุงจะล้มหนูเลยช่วยไว้ เสียงเด็กน้อยพูดใกล้มาก จนเขารับรู้ถึงลมหายใจอุ่นที่แก้มของเขา เขากลืนน้ำลาย ลมหายใจสั่น หนูชื่ออะไร ก่อนเด็กจะตอบ มือเล็กๆนั้นก็ลูบที่หลังมือของเขาเบาๆ เป็นสัมผัสเดียวกัน แบบเดียวกัน เหมือนคนอีกคนหนึ่ง คนที่เขาตามหา คนที่เขาเสียไปเมื่อหลายปีก่อน หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เมื่อเด็กน้อยตอบด้วยน้ำเสียงสดใส แต่แฝงความผูกพันบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ หนูชื่อ ประโยคยังไม่ทันจบ เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นลงฉับพลัน เหมือนทั้งอาคารหยุดนิ่ง เหมือนโลกกำลังเตรียมโยนความจริงบางอย่างใส่เขาอย่างแรง และความจริงนั้นกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ฉันพร้อมเขียนต่อเมื่อคุณต้องการให้ฉันพัฒนาต่อจากตรงนี้ได้เลย ChatGPT said เสียงของเด็กน้อยยังค้างอยู่ในอากาศ เหมือนกำลังจะเอ่ยคำที่เขารอคอยมานานหลายปี แต่ในวินาทีที่เด็กกำลังพูดต่อ เสียงลมหายใจเล็กๆนั้นกลับสั่น เหมือนมีบางอย่างหนักอึ้งอยู่ในอกของเด็กเองเช่นกัน หนูชื่อ เสียงนั้นสะดุด เงียบไปหนึ่งจังหวะที่ยาวเหมือนหนึ่งปีสำหรับเขา กลิ่นหอมของเสื้อผ้าเด็ก กลิ่นแป้งอ่อนๆ ลอยแตะปลายจมูกของเขา ปลุกความทรงจำที่เขาพยายามหลีกหนีมาตลอด ความทรงจำของผู้หญิงคนหนึ่ง เสียงหัวเราะของเธอ สัมผัสของเธอ และวันที่เธอจากไป พร้อมคำพูดสุดท้าย ถ้าเขายังอยู่ เขาจะรู้เองในวันที่ถึงเวลา เขากลืนน้ำลาย คอแห้งราวกับไม่มีลมหายใจเหลือในปอด เด็กน้อยเงยหน้าขึ้น ลมหายใจของเด็กกระทบที่มือเขา อุ่นและสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามบอกความลับบางอย่าง หนูชื่อพีท เสียงใสออกมาเต็มประโยค เรียบง่าย แต่หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบจนแทบแตก ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกันกับเด็กที่เขาไม่เคยได้อุ้ม เด็กที่หายไปพร้อมแม่ในเหตุการณ์ที่เขาไม่มีวันลืม เขาชะงัก ทั้งร่างกายเหมือนเป็นหิน เท้าที่เคยสั่นหยุดทันที หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ความมืดที่เขาเห็นอยู่เสมอกลับหนักทับลงมาอีกเท่าตัว พีท เขากระซิบ เสียงแทบขาดห้วง เหมือนคำนี้ติดอยู่ในอกมานานแรมปี เด็กน้อยไม่ทันเห็นสีหน้าเขา แต่รับรู้ถึงน้ำเสียงนั้น มือเล็กๆ จึงบีบแขนเขาแน่นขึ้น เหมือนกำลังปลอบ เหมือนกำลังยืนยันบางอย่างที่ผู้ใหญ่ไม่กล้าพูด ลุงรู้จักชื่อหนูด้วยเหรอ เสียงเด็กเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ก็มีความอบอุ่นแปลกๆแฝงอยู่ เหมือนเด็กเองก็รู้สึกผูกพันกับผู้ชายแปลกหน้าคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น เขาพยายามหายใจ แต่ลมหายใจกลับสั้น แผ่นอกสั่น ความจริงกำลังค่อยๆคืบเข้ามา เหมือนเงามืดที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้อีกต่อไป เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังเข้ามาใกล้ ช้า หนัก เหมือนมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ในทุกย่างก้าว กลิ่นน้ำหอมที่เขาจำได้แม่น กลิ่นที่ฝังแน่นในความทรงจำ กลิ่นเดียวกันกับวันนั้น วันที่ชีวิตเขาพังทลายลง เธอ หญิงคนหนึ่ง หายใจแรงเหมือนวิ่งมา เสียงของเธอสั่น เหมือนกำลังกลัวบางอย่างมากกว่ากลัวความจริง พีท มาหาแม่เดี๋ยวนี้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ฝืนกลบความตระหนก แต่ปลายเสียงยังเผยความสั่นไหว เด็กน้อยหันไป แต่ยังจับมือเขาไว้ ไม่ยอมปล่อย แม่หนูช่วยลุงเขามองไม่เห็น เขาได้ยินเสียงหญิงคนนั้นชะงัก ลมหายใจของเธอขาดห้วง เหมือนหัวใจกำลังโดนความจริงตอกซ้ำอีกครั้ง เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงส้นรองเท้าสะท้อนในโถงออฟฟิศอันว่างเปล่า ทุกก้าวเหมือนกระแทกความทรงจำเก่าๆลงในอกของเขา เขายืนนิ่ง แต่ภายในกำลังสั่นสะเทือนเหมือนโลกกำลังหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเธอยืนอยู่ตรงหน้า ลมหายใจของเธออุ่นอยู่ห่างจากเขาแค่คืบเดียว เขารู้ว่าเธอกำลังมองมาที่เขา มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว ความรู้สึกผิด และความจริงที่ซ่อนมานานหลายปี และในวินาทีนั้น เสียงของเธอสั่น ช้า หนัก เหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เขา เขาไม่ควรเจอพีท แต่เธอยังไม่ทันพูดจบ เด็กน้อยกลับพูดแทรกขึ้น เสียงตรง ใส และเจ็บปวดอย่างประหลาด แม่ ทำไมหนูรู้สึกว่า ลุงเหมือนพ่อ อากาศทั้งโถงหยุดนิ่งทันที ไม่มีเสียงใด ๆ นอกจากหัวใจของเขา ที่กำลังเต้นแรงราวกับจะฉีกอกออกมา ความจริงกำลังเปิดเผยตัวเอง ชาทว่าหนักหนายิ่งกว่าพายุใด ๆ ฉันพร้อมเขียนต่ออีกยาวได้ทันทีบอกได้เลยว่าต้องการให้เน้นอารมณ์ความลับหรือเหตุการณ์ชัดแบบไหนต่อ ChatGPT เซตเสียงตะโกนของผู้ชายคนนั้นกระแทกอากาศจนสั่น ราวกับแรงลมที่พัดโหมเข้ามาในโถงออฟฟิศที่เงียบใจเมื่อครู่ ฝีเท้าของเขาหนัก กดลงบนพื้นจนเกิดเสียงสะท้อนที่ชัด หนัก และเต็มไปด้วยความตั้งใจที่ไม่ดี ผู้หญิงคนนั้นสะดุ้งเฮือกลมหายใจเธอขาดห่วง เหมือนคนที่กำลังถูกอดีตรุมล้อมจนหาที่หลบไม่ได้อีกต่อไป เด็กน้อยตกใจ มือเล็กที่แตะหน้าของเขาอยู่ สั่นแรงขึ้น แต่ยังไม่ยอมปล่อย พีทเสียงผู้ชายคนนั้นคำราม เหมือนกำลังจะวิ่งเข้ามาคว้าเด็กออกไปด้วยแรงทั้งหมด อากาศรอบตัวเขาบีบอัด แม้เขาจะมองไม่เห็น แต่เขารับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณแทบทั้งหมดในร่างกาย ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังก้าวเข้ามา ด้วยความโกรธ ความเป็นเจ้าของ และความลับที่ซ่อนมานาน ผู้หญิงคนนั้นกัดริมฝีปาก เสียงเธอสั่นจนแทบหลุดเป็นเสียงร้อง คุณ หยุดนะอย่าเข้ามาใกล้พี แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ฟัง เสียงรองเท้าของเขาเร่งจังหวะ แรง ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เหมือนพายุที่ถาโถมเข้าใส่ โดยไม่สนว่าบางอย่างกำลังจะพัง หัวใจของเขาเต้นแรงจนหูอื้อ เด็กในอ้อมแขน ผู้หญิงที่เขารู้จักในความมืด ผู้ชายแปลกหน้าที่กลับฟังดูคุ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เขารับรู้ถึงบางอย่าง บางอย่างลึกในอก เหมือนสัญชาตญาณของพ่อ ที่เขาไม่เคยรู้ตัวว่ามี แต่กำลังตื่นขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง มือของพีทบีบมือเขาแน่น นิ้วเล็กสั่นระริก หัวใจเด็กเต้นเร็วจนเขารับรู้แม่ผ่านผิวหนัง พ่อ หนูกลัว เสียงเด็กเล็ก แผ่ว เบา แต่แทงทะลุหัวใจเขาดังแผลสด คำว่าพ่อ สั่นสะเทือนในอก เหมือนค้อนหนักที่ทุบลงซ้ำๆ ผู้หญิงคนนั้นแทบหายใจไม่ออก เธอเอ่ยเสียงสั่น อย่ามายุ่งกับเขา พอแล้วคุณทำแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว แต่ผู้ชายคนนั้นคำรามกลับ เสียงต่ำ ดิบ เต็มไปด้วยความหึงหวงในบางสิ่ง ที่ซ่อนลึกกว่าแค่ความโกรธ เขาไม่มีสิทธิ์เจอเด็ก ผมเป็นคนเลี้ยงพี่ ถ้าเขารู้ความจริง ทุกอย่างจะพัง เสียงนั้นแทงเข้าหูเขาราวกับมีด ถ้าเขารู้ความจริง ประโยคนี้ทำให้หัวใจของเขาชะงัก เหมือนโลกหยุดหมุนในทันที พีทเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลพราก แต่ยังยืนอยู่ใกล้เขาไม่ห่าง เด็กกลับพูดด้วยเสียงที่สั่น แต่ดื้อรั้นแบบเด็กห้าขวบที่อยากได้ความจริงที่สุดในชีวิต พี่ผู้ชาย ทำไมพ่อของหนูจะรู้ไม่ได้ เขากลืนน้ำลาย ลมหายใจหนัก ภายในมืดมิดเหมือนเดิม แต่ความมืดนั้นเริ่มมีแรงดันบางอย่างจากข้างใน บางอย่างที่กำลังจะระเบิดออกมา ผู้ชายคนนั้นหยุดก้าว เหมือนโดนเด็กกระแทกเข้าเต็มหน้า ลมหายใจเขาหนัก หยาบ เหมือนกำลังเก็บอารมณ์ไม่อยู่ เด็กคนนี้ เขาเริ่มพูด เสียงเต็มไปด้วยความเครียด ไม่ใช่ของเขา ผู้หญิงคนนั้นเกือบร้อง เธอยกมือปิดปาก สะอื้นไม่หยุด พีทมองหน้าแม่ น้ำตาเด็กไหลอาบแก้ม ไหลลงบนมือเขาอีกครั้ง เขายืนอยู่ตรงกลางระหว่างความมืดภายนอก และความจริงที่กำลังจะแหวกออกจากข้างใน ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ หยุดอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว เสียงเขาเย็นลง แต่แฝงความโหดร้าย เพราะเด็กคนนี้ เป็นลูกของฉัน โถงออฟฟิศทั้งหลังเหมือนถล่มลงในหูเขา หัวใจบีบรัดเหมือนกำลังจมดิ่งลงน้ำลึก ความมืดในดวงตาของเขากระแทกเข้ามาอีกครั้งหนาหนัก ทรมานยิ่งกว่าเดิม พีทร้องออกมา ไม่จริง เด็กวิ่งเข้ามากอดเขาแน่น เหมือนกลัวว่าเขาจะหายไป เหมือนรู้โดยสัญชาตญาณว่าใครคือคนที่หัวใจของเขาเลือก แต่ก่อนเขาจะทันเอื้อมกอดเด็กตอบ ผู้ชายคนนั้นพุ่งเข้ามา มือหนาคว้าแขนเด็กด้วยความแรงที่ไม่เหมาะกับเด็กอายุแค่ห้าขวบ เด็กสะดุ้ง ร้องด้วยความเจ็บ ผู้หญิงคนนั้นร้องลั่น อย่าจับลูกฉันแบบนั้น เสียงแก้วบางอย่างตกแตก เสียงรองเท้าคนวิ่ง เสียงร้อง เสียงตะโกน ทุกอย่างปะทุขึ้นในเสี้ยววินาทีเดียว เขายื่นไม้เท้าขึ้น พยายามจะคว้าเด็ก พยายามจะหยุดผู้ชายคนนั้น พยายามจะปกป้องสิ่งที่หัวใจเขาบอกว่าใช่ แต่ในความมืด เขาไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงเสียงกรีดร้องของเด็ก ดังชัดเจน สะเทือนถึงกระดูก พ่อ ช่วยหนู และในวินาทีนั้นเอง จิตใจของเขา ที่ถูกความมืดขังมานานหลายปี เหมือนเกิดประกายบางอย่างขึ้นมา แสงที่ไม่ใช่แสงจริง แต่เป็นแสงจากภายใน จากหัวใจที่กำลังแตกสลาย ลมหายใจเขาขาด ร่างกายเคลื่อนออกไปข้างหน้าโดยไม่คิด แรงกว่าที่เคยเป็น ดุดันกว่าที่เขาเคยรู้จักตัวเอง สิ่งทุกอย่างรอบตัวเขากำลังจะระเบิดออกจากกัน และความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยด้วยวิธีที่ไม่มีใครหยุดได้อีกต่อไป ฉันสามารถเขียนต่อให้เข้มข้นขึ้นชนกับความลับความรุนแรงที่ซ่อนอยู่หรือหักมุมได้ บอกได้เลยต้องการแนวลึกระดับไหนต่อไป ChatGPT said ร่างของเขาพุ่งไปข้างหน้า แรงจนแม้ตัวเขาเองยังตกใจ เหมือนบางอย่างในอกที่ถูกปิดผนึกมานานเพิ่งแตกออก จนปล่อยพลังบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้ว่ามี เสียงฝีเท้าของเขากระแทกพื้น สะท้อนก้องในโถงออฟฟิศปะทะเข้ากับเสียงร้องของเด็ก และเสียงคำรามของผู้ชายคนนั้น พีทยังร้อง เสียงแหลมเล็ก เจ็บ สั่น แต่กังวานชัดเจนในโลกที่มืดมิดของเขา พ่อ ช่วยหนู คำว่าพ่อ ระเบิดกลางอกของเขา เหมือนแรงผลักจากภายในทำให้เขารู้สึกว่าทั้งโลกกำลังบีบเข้าหาใจดวงเดียว เขาเหวี่ยงแขนออกไปในความมืด หวังเพียงสัมผัสเด็ก หรืออย่างน้อยก็ขวางมือของชายคนนั้น แม้ไม่เห็นอะไรเลย แต่หัวใจกลับมองเห็นชัดเจนกว่าที่เคย มือของเขาปะทะกับวัตถุบางอย่าง แข็ง หนา และกำลังดึงตัวเด็กออกไป ผู้ชายคนนั้นคำราม ลมหายใจร้อนระอุใกล้หูเขา อย่ายุ่ง เขาเป็นของฉัน เขากัดฟัน เสียงต่ำออกมาจากอก ดิบ หนัก และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดสะสม เขาไม่ใช่ของใครทั้งนั้น ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้เสียงแตก เสียง ChatGPT said โถงออฟฟิศสั่นสะเทือนด้วยเสียงกรีดร้องของเด็ก เสียงรองเท้าที่ลากบนพื้น เสียงหอบของผู้หญิง และเสียงคำรามต่ำของชายแปลกหน้าที่กำลังดึงเด็กไปแรงขึ้นเรื่อยๆ พีทร้องไห้จนเสียงขาด พ่อ ช่วยหนู เสียงนั้นพุ่งตรงเข้าไปกลางอกของเขา เหมือนมีคมมีดแทงซ้ำหลายครั้ง ลึก และไม่ปราณี หัวของเขามึน ลมหายใจสั้น แต่ร่างกายเคลื่อนออกไปโดยไม่ตั้งคิด ปลายไม้เท้าของเขาฟาดอากาศ กวาดไปรอบๆ จังหวะรวดเร็ว และแรงจนเกิดเสียงลมเฉียด ผู้ชายคนนั้นสบทดึงเด็กไปด้านหลัง แรง กระชาก จนเสียงเด็กร้องด้วยความเจ็บทำให้ใจเขาแทบระเบิด ผู้หญิงคนนั้นวิ่งเข้ามาขวาง แต่ชายคนนั้นผลักเธอออก แรงของการผลักทำให้เธอล้มกระแทกพื้น เสียงร่างกระทบดังชัด ตามด้วยเสียงลมหายใจที่หลุดออกจากอกเธอ เขาได้ยิน ทุกอย่าง ชัดเจนราวกับโลกกำลังบีบเสียงทั้งหมด เข้ามาในสมองเขา มือเขาสั่น แต่นิ้วกลับกำไม้เท้าแน่นขึ้น แรงจนข้อนิ้วเสียดกับด้ามไม้ ความมืดในดวงตาเข้มลึกขึ้น แต่ภายในหัวเขากลับวาบแปลบไปด้วยบางอย่าง คล้ายเสียงจากอดีต เสียงของผู้หญิงที่จากไป กระซิบเบาๆที่หูเขาในความทรงจำ ถ้าเขายังอยู่ เขาจะรู้เองในวันที่ถึงเวลา เสียงนั้นดึงสติของเขาแน่น เหมือนเชือกเส้นสุดท้ายที่ฉุดเขากลับจากความหลงโกรธ แต่ไม่ใช่เพื่อให้สงบ เพื่อให้เขายืนหยัด เขายื่นมือออกไป ปลายไม้เท้ากวาดออกไปอีกครั้ง ไปทางที่เขาคิดว่าผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ ครั้งนี้ ไม้เท้ากระแทกโดนแขน เสียงกระดูกกระทบไม้ดังพรึบ ผู้ชายคนนั้นร้องออกมา เสียงต่ำและโกรธจัด คุณมันตาบอด อย่ามายุ่งกับลูกฉัน คำว่าลูกฉัน จุดประกายบางอย่างที่เกือบดับไปแล้วในตัวเขา เขาเอ่ยด้วยเสียงต่ำ มั่นคง แม้เจ็บลึก เด็กคนนั้น ไม่ใช่ของคุณ ชายคนนั้นคำราม เหมือนสัตว์ที่ถูกท้าทาย เขาได้ยินเสียงก้าวเท้าที่พุ่งเข้ามาเร็วขึ้น แรงขึ้น เหมือนกำลังจะชนเขาทั้งตัว แต่ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะถึงตัวเขา เสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากพื้น เสียงผู้หญิงคนนั้น สั่น หอบ แต่หนักแน่นเต็มไปด้วยความจริงที่เธอซ่อนมานาน หยุด พอแล้ว พีทไม่ใช่ลูกของคุณ ผู้ชายคนนั้นหยุด ทันที เหมือนทั้งตัวเขาถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน พีทหยุดร้อง แต่เสียงสะอื้นยังสั่นในอกเด็ก ผู้หญิงค่อยๆพยุงตัวขึ้น เสียงเธอเจ็บ แต่ความจริงในคำพูดของเธอกลับตัดอากาศ ได้คมพอจะทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง พีทเป็นลูกของเขา เธอพูดช้า ชัด เหมือนปล่อยระเบิดกลางโถงออฟฟิศ เขารู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุน ลมหายใจของเขาแทบหลุดออกจากอก หัวใจบีบแน่นจนเจ็บ เสียงของผู้หญิงสั่น ฉันปิดบัง เพราะฉันกลัวทุกอย่างจะกลับมาทำร้ายเขาอีก ผู้ชายคนนั้นหอบ เสียงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เธอโกหก เธอจะบอกว่าเด็กนี่ไม่ใช่ของฉันงั้นหรือ เธอส่ายหัว ลมหายใจสะท้อนพื้น พีทไม่ใช่ลูกคุณ คุณรู้ดี ชายคนนั้นเงียบไปหนึ่งจังหวะ แต่ความเงียบของเขาเต็มไปด้วยความโกรธสะสม หนัก คุกรุ่น เหมือนระเบิดที่พร้อมแตกได้ทุกวินาที ฉันเลี้ยงเขา เขาตะโกน เสียงดังจนโถงสั่น ฉันให้ข้าวให้บ้านให้ชีวิตเขา ผู้หญิงพูดเสียงเบา แต่คมยิ่งกว่าเดิม แต่คุณไม่เคยให้ความรักที่เขาต้องการเลย พีทสะอื้น เรียกแม่เบาๆ เสียงนั้นทำให้เขาเจ็บจนยืนแทบไม่ไหว ได้ยินแล้วเจ็บกว่าโดนทำร้ายจริง ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาอีกก้าว ก้าวที่หนัก ก้าวที่เหมือนจะลากทุกอย่างกลับไปเป็นของเขา แล้วหมอนี่ล่ะ เขาให้อะไรเด็ก เสียงนั้นเย้ย บีบ เสียดแทง เขายืนนิ่ง ลมหายใจแรง หัวใจเต้นหนักจนเหมือนจะทะลุออกมา เขาเอ่ยด้วยเสียงต่ำ สั่นเพราะอารมณ์ แต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ฉัน อาจไม่เห็น แต่ฉันรักเขาได้ มากกว่าใครทุกคนในที่นี้ ความเงียบหลังคำพูดเขาหนาหนักจนเหมือนเวลาหยุด พี่พลาจากมือผู้ชายอีกคน วิ่งกลับมาหาเขา กอดเอวเขาแน่น เหมือนกลัวใครจะดึงตัวเองออกไปอีก เด็กพูดเบาๆ แต่ทุกคำชัดเจนเหมือนการประกาศกลางโลก พ่อ หนูเลือกพ่อ คำนี้จบลงโถงทั้งโถงเหมือนแตกออก เสียงบางอย่างดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของผู้ชายคนนั้น สั่นด้วยความโกรธที่พุ่งขึ้นจนสุด เขาคำราม ไม่มีใครแย่งเด็กไปจากฉันได้ และทันทีที่เขาจะพุ่งเข้ามาอีกครั้ง มีเสียงปังดังลั่น เหมือนของหนักตก เหมือนใครบางคนล้มกระแทกพื้น เหมือนทั้งเหตุการณ์เปลี่ยนทิศทันที ความโกลาหลที่ไม่อาจหยุดได้กำลังจะเริ่มขึ้น อีกระดับหนึ่ง ฉันพร้อมเขียนต่ออีกยาว และสามารถทำให้เนื้อเรื่องระทึกขึ้นคมขึ้นหรือหักมุมหนักขึ้นได้ตามที่คุณต้องการ ChatGPT เซตแสงไฟในห้องประชุมสว่างจ้าจนรู้สึกบาดผิว แต่เสียงของชายชุดดำยังดังชัดเจน เหมือนมีบางอย่างในน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป เหมือนกำลังกลัว เหมือนกำลังลังเล เหมือนกำลังคิดหาทางหนีศิรณัฐได้ยินเสียงปลายรองเท้าสไลด์เล็กน้อยบนพื้น เสียงนั้นเบามาก แต่สำหรับเขาที่ใช้หูแทนตา มันดังเหมือนเสียงโลหะขูดกระจก เด็กชายตัวเล็กกำมือแน่นขึ้น ไหล่เล็กๆนั้นเริ่มสั่น แต่เขายืนขวางศิรณัฐไว้โดยไม่ก้าวถอย ชายชุดดำขยับตัวอีกครั้ง เสียงลมหายใจของเขาเริ่มไม่เป็นจังหวะ เหมือนกำลังตื่นตระหนก เหมือนเจออะไรที่เกินคาด ให้เด็กออกไปก่อน เสียงของชายชุดดำสั่นเล็กน้อย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขา แต่คำนี้ทำให้เด็กชายก้าวเข้าไปใกล้ศิรณัฐมากกว่าเดิม เหมือนกำลังปกป้อง เหมือนกลัวศิรณัฐจะเป็นอันตราย ศิรณัฐรู้สึกถึงปลายนิ้วเล็กๆจับชายเสื้อของเขา สัมผัสนั้นชัดเจน อบอุ่น สั่น และ คุณ คุณจนทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ทันใดนั้น เด็กชายเงยหน้าขึ้น และพูดด้วยเสียงที่เบาเหมือนลมหายใจ แต่แทงทะลุเข้ามาที่หัวใจของเขาอย่างแรง ลุงกลิ่นเหมือนพ่อของผมเลย ศิรณัฐชะงัก ทุกเสียงรอบตัวหายไป เหลือเพียงประโยคเดียวที่หมุนซ้ำในหัว ประโยคที่ทำให้ลมหายใจของเขาแทบหยุดลง ชายชุดดำสบถเบาๆอย่างหัวเสีย เหมือนเสียงของเด็กหลุดออกมาแบบที่เขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้น ศิรณัฐยืนนิ่ง หัวสมองเริ่มปะติดปะต่อบางอย่าง ความทรงจำเก่าๆไหลย้อนกลับมา ใบหน้าหญิงสาวคนนั้น เสียงหัวเราะคืนสุดท้ายที่เขาจำได้ก่อนตาบอด ก่อนทุกอย่างหายวับไปจากชีวิตเขา เด็กชายหันกลับไปมองชายชุดดำ น้ำเสียงสั่นๆเอ่ยออกมาชัดเจน เขาใช่ไหม เขาเป็นพ่อผมจริงใช่ไหม ชายชุดดำกัดฟัน มือกำปืนแน่นขึ้น เหมือนคำพูดของเด็กชายทำให้สถานการณ์หลุดจากการควบคุม ศิรณัฐได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ดัง ที่รุนแรงจนเจ็บหน้าอก เขากลืนน้ำลาย พยายามเอ่ยเสียงช้าๆแต่หนักแน่น เด็กคนนี้ แม่ของเขาชื่ออะไร เด็กชายเงียบ ริมฝีปากเมม แต่เขากระซิบเบาๆ ชัดทุกตัวอักษร แม่ชื่อ ฝ้าย ร่างของศิรณัฐแทบทรุด ชื่อที่เขาพยายามลืม แต่ไม่เคยทำได้ ชื่อที่เป็นแผลลึกที่สุดในชีวิตเขา ชายชุดดำรีบตะโกนขึ้นทันที เหมือนจะกลบคำตอบนั้น อย่าให้เขาพูด เสียงความวุ่นวายเกิดขึ้นทันที เสียงฝีเท้าหลายคู่กรูเข้ามา เสียงปืนถูกขึ้นนก เสียงหายใจเด็กชายถี่ขึ้นอย่างชัดเจน แต่ท่ามกลางความชุลมุนทั้งหมด มือเล็กๆนั้นยังคงจับชายเสื้อของเขาไว้แน่น แน่นจนรู้สึกเจ็บ แน่นจนรู้สึกเหมือนเด็กกำลังกลัวจะถูกแยกจากเขา เหมือน เหมือนเด็กกำลังกลัวเสียพ่อไปอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีก่อนเสียงกรีดร้องบางอย่างดังขึ้น ชายชุดดำเอ่ยคำหนึ่งออกมาด้วยน้ำเสียงแข็งตึง พาเด็กออกไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่พ่อแท้ๆของมันจะรู้ความจริงทั้งหมด เสียงนั้นดังพอ ชัดพอ และแรงพอที่จะทำให้ทุกคนหยุดหายใจ รวมทั้งศิรณัฐที่ยืนนิ่งเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และเรื่องราวกำลังจะพุ่งเข้าสู่จุดที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกครั้ง ต้องการให้ฉันต่อยาวๆแบบเดิมไหม ChatGPT เซตต่อจากเหตุการณ์นั้น เสียงฝีเท้า เสียงปืน เสียงหายใจสั่น ทุกอย่างเหมือนหลอมรวมเป็นก้อนเดียว ก้อนของความกลัว ก้อนของความจริงที่ถูกซ่อนไว้นานเกินไป เด็กชายถูกชายชุดดำคนหนึ่งพยายามดึงตัวออก แต่เขาร้อง เสียงแผ่วแต่เจ็บลึก อย่าเอาผมไป พ่ออยู่ตรงนี้ คำว่าพ่อทำให้ศิรณัฐก้าวไปข้างหน้าโดยไม่คิดชีวิต ไม่สนเสียงขึ้นนก ไม่สนความเจ็บ ไม่สนความมืดที่ปิดดวงตาเขาตลอดมา เขาคว้าตัวเด็กชายไว้ได้ทัน แขนเล็กๆโผล่เข้ากอดเขาแน่น เหมือนเป็นจุดปลอดภัยสุดท้ายในโลก จังหวะนั้นเอง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งครั้ง ดังจนพื้นสั่น ศิรณัฐยืนกอดเด็กชายไว้ ร่างของเขาไม่ได้ล้ม ไม่มีเลือด แต่เสียงล้มดังมาจากด้านหลังแทน ชายชุดดำที่เล็งปืนใส่เขาเป็นคนล้มลง ด้วยแรงกระแทกหนักหน่วง เสียงปืนอีกกระบอกหนึ่งดังขึ้นตามมา เสียงรองเท้าบูทคุ้นเคยดังขึ้นอย่างมั่นคง พร้อมเสียงทุ้มต่ำที่เขาเคยเชื่อใจในอดีต ผมมาช้าไปหรือเปล่า คุณนศิรณัฐเป็นเสียงของเลขาคนสนิท คนเดียวที่เขาเคยไว้ใจมากที่สุด คนที่เขาคิดว่าหายไปจากชีวิตเขาแล้ว เขาวางปืนลง เดินเข้ามาใกล้ และเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมตามสืบทุกอย่างแล้ว เด็กลูกของคุณ ผู้หญิงคนนั้น เธอไม่เคยหนีคุณ เธอถูกบีบให้หายไป หัวใจศิรณัฐกระตุก คำถามมากมายแล่นผ่านในหัว แต่เขากอดเด็กเอาไว้แน่นขึ้น เหมือนกลัวว่าโลกจะพรากเขาไปอีก เลขากล่าวต่ออย่างเงียบๆ ฝ้าย ฝากข้อความสุดท้ายไว้ ถ้าวันหนึ่งลูกโตพอ ให้พามาหาคุณ เพราะคุณคือพ่อที่เธอเชื่อใจที่สุด ลมหายใจของศิรณัฐสะดุด เหมือนมีบางอย่างแตกออกในอก บางอย่างที่เก็บไว้หลายปี บางอย่างที่เขาไม่เคยมีโอกาสเยียวยา เขาคุกเข่าลงช้าๆ กอดเด็กชายไว้เต็มอ้อมแขน มือของเขาสั่น แต่เสียงของเขานุ่มที่สุดเท่าที่เคยเป็น พ่ออยู่นี่แล้วลูก พ่อจะไม่ให้ใครพาเธอไปอีก ไม่ว่าจะสามวินาที หรือทั้งชีวิต เด็กชายซุบหน้ากับอกเขา ร้องไห้เบาๆ แต่เสียงนั้นคือเสียงของการได้กลับบ้าน ความวุ่นวายในห้องประชุมค่อยๆสงบ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความปลอดภัยเข้ามาควบคุมสถานการณ์ คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดถูกจับกุม แผนการที่ปิดบังความจริงมาหลายปี ถูกเปิดเผยอย่างหมดเปลือก ศิรณัฐลุกขึ้น ยืนอย่างมั่นคงแม้ไม่เห็นอะไร มือของเด็กชายกุมมือเขาแน่น เหมือนเป็นดวงตาดวงใหม่ของเขา และเขากล่าวกับทุกคนในห้อง ด้วยเสียงที่หนักแน่น อบอุ่น และไม่เคยเต็มไปด้วยความหวังมากเท่านี้มาก่อน จากวันนี้ ผมไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไป แสงอุ่นยามเช้าสาดเข้ามาจากกระจกสูง กระทบเงาของชายตาบอดและเด็กชายตัวเล็ก สองเงาที่เชื่อมกันสนิท สองเงาที่ไม่อาจแยกจากกันได้อีก และนี่คือจุดจบของการพราก จุดเริ่มต้นของครอบครัวที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ในวันที่ไม่มีใครคาดคิด ภายในเวลาเพียงสามวินาที ที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล